สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับวิทยาศาสตร์ by ครูกานต์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องของการหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนะคะ มาให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้านะคะ โดยวันนี้มีคลิปวิดีโอการทดลองนะคะ เรื่องของการหาแรงลัพธ์นะคะ มาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนบันทึกผล นะคะ การทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกิจกรรมที่1นะคะ หาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุได้อย่างไร เรามาดูจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมอันนี้ก่อนนะคะ ในตอนที่1 จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้เพื่อ วัดขนาดของแรงและอธิบายการหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันนะคะ นี่คือจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ และเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันนะคะ
กันเลยค่ะ จากเครื่องชั่งสปริงอันที่ 1 นักเรียนจะอ่านได้ 2.5 นิวตัน ส่วนเครื่องชั่งสปริงอันที่ 2 อ่านได้เท่าไหร่คะ 2.5 นิวตันเช่นกัน เมื่อมาหาผลรวมของแรง รวมกันได้เท่ากับ 5 นิวตัน นะคะ ส่วนขนาดของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง 1 อัน อ่านได้เท่าไหร่คะ 5 นิวตัน ทีนี้พอเราเปลี่ยนจากถุงทรายเป็นก้อนหิน ครั้งแรกเราใช้เครื่องชั่งสปริงเนี่ยเกี่ยวกับหูหิ้วของถุงพลาสติก ข้างละ 1 อันถูกไหมคะ เครื่องชั่งสปริงอันแรกเนี่ยจะอ่านได้เท่ากับ 1.7 นิวตัน ส่วนเครื่องชั่งสปริงอันที่ 2 อ่านได้ 1.7 นิวตันเช่นกัน เมื่อหาผลรวมของแรงทั้ง 2 อันแล้ว ก็รวมกันได้เป็นเท่าไหร่นะคะ 3.4 นิวตันค่ะ แต่พอเมื่อเรารวบหูหิ้วถุงพลาสติกแล้วใช้เครื่องชั่งสปริง 1 อันเกี่ยวกับหูหิ้ว ขนาดของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเป็นเท่ากับ 3.4 นิวตัน จากผลการทำกิจกรรมทั้งหมดตรงนี้นักเรียนเห็นความสัมพันธ์ไหมคะ ความสัมพันธ์นี่ค่ะ ดูตรงนี้เลยค่ะ ผลรวมของแรงที่เกิดจาก ขนาดของแรงจากเครื่องชั่งสปริง อันที่ 1 กับอันที่ 2 เทียบกับขนาดของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง 1 อัน เป็นยังไงคะ เก่งมากค่ะ 2 ค่านี้มีค่าเท่ากัน หลังจากที่บันทึกผลการทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ไหนเราลองมาตอบคำถามกันดูค่ะ ว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่า คำถามข้อนี้ค่ะ แรงที่เครื่องชั่งสปริงทั้งสองกระทำต่อถุงทรายอยู่ในแนวใด และมีทิศทางอย่างไร ลองตอบดูก่อนสิคะ มาดูเฉลยกันค่ะ แรงที่เครื่องชั่งสปริงทั้งสองกระทำต่อถุงทรายน่ะ อยู่ในแนวดิ่งถูกไหมคะ เพราะว่าเราถือเครื่องชั่งสปริงเนี่ยขนานกันในแนวดิ่ง ต้องบอกให้ได้ด้วยว่าแล้วแรงที่กระทำเนี่ยอยู่ในทิศทางไหน เพราะว่าแนวดิ่งเนี่ยมีได้2ทิศทางถูกไหมคะ จะชี้ขึ้นหรือว่าจะชี้ลง ตอบได้ไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่ยากเลย คำตอบก็คือ แรงที่ใช้ดึงนั้นมีทิศทางขึ้นถูกไหมคะ เพราะว่าเราดึงเครื่องชั่งสปริง ที่เกี่ยวกับถุงทรายเนี่ยขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือทิศทางของแรงที่กระทำต่อถุงทราย ทีนี้คำถามต่อไปค่ะ ผลรวมขนาดของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงทั้งสองเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับขนาดของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเพียงอันเดียว อันนี้รับรองว่าทุกคนตอบได้แน่นอน เพราะเมื่อกี้เราคุยกันไปในแบบบันทึกเราเรียบร้อย คำตอบก็คือ ผลรวมขนาดของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงทั้งสอง จะเท่ากับขนาดของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง 1 อัน เดี๋ยว
ค่ะหลังจากที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เข้าใจมากน้อยเพียงไหนนะคะ ได้บอกครูมาได้ทางไลน์นะคะ อย่าลืมนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรมในหน้าที่ 28 ด้วยนะคะ ว่าผลการทดลองที่เขาทดลองให้เราดูเนี่ย มันมีผลเป็นอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอในเรื่องของการหาแรง ที่กระทำต่อวัตถุในตอนที่ 1 ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันหลังจากที่นักเรียนนำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะคุณครูก็จะได้รู้ว่า มันมีอะไรผิดพลาดอยู่ตรงไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ